สวัสดีค่ะ อยู่กับวุ้นเส้นสายมันค่ะพี่น้อง บรรยากาศ ยามเช้า ของทีมงานฟ้าบันดาลกับรถหล่อๆ ป๋ายอด ป๋ายอดหายไปนานหลังจากที่ไม่สบาย วันนี้ออกทำการแสดงแล้ว ทีมงานฟ้าบันดาลมีแต่รถหล่อๆ รถเก่าๆ เฒ่าๆ เขาเอาถิ่มหมดแล้วพี่น้อง <laughs> รถเก่าๆ เฒ่าๆ เขาเอาถิ่มหมดแล้ว เหลือแต่รถหล่อๆ ตอนนี้หน้างานก็ไปได้หลายเติบแล้วพี่น้อง เหลือแต่เอาดินออก รถตี๋เล็กเป็นหยังน้อ คือได้สาดน้ำน้อ พุ้น ล้างรถบ่ตี๋เล็ก รถฮ้อนบ่ <laughs> ตะลิโตนสาดเถอะพุ้น พุ้น เอาคุถังสาดน้ำแทรกเตอร์คู่ใจเพิ่น โอ้ย อ่อนซ้อนเด้เนาะเบิ่ง เฮ็ดปานรถเจ้าของ บางเทื่อเขาเอิ้นว่าความสม่ำเสมอเด้พี่น้อง ต่อให้จะเป็นรถเราหรือรถเขา แต่เฮาก็ฮักคือรถเจ้าของ แม้สิเฒ่าก็ฮัก บ่เห็นตินั่น <laughs> สาดน้ำจวดจวดอยู่พุ้น อยู่ผู้เดียวพุ้นพุ้น ขับแทรกเตอร์ ไปจวด ไปยอด เหยียบ <laughs> โอ้ ไป ตามด้วยหนุ่มอัน วันนี้วิ่งกันหกขุนพล มีแต่ขุนพลหล่อๆ ตี๋เล็กบ่ได้เอามาแล่นนำเขาซ้ำ คาแต่มักขับรถแทรกเตอร์ หกล้อกับของอันเลยได้จอด ม่วนหลายพุ้น ขับเล่นน้ำอยู่ผู้เดียว มันถอยลงไปลึกโพดละหวาอัน จวด ตามด้วยอูอินตาล แต่ไม่รู้ชื่อคนขับ อูอินตาลส่งเข้าประกวด2คัน ปล่อยตัว ตามด้วย เราซื้อว่าอย่างลืมซื้อเรา <laughs> เสียทุน โอ้ยเนาะ โกเบคันนี้ก็เป็นรถเท่าแก่นะคะ คนขับก็คนใหม่ มาใหม่2คน ขับโกเบคันหนึ่งแล้วก็ขับซันนี่คันหนึ่ง คันนี้ร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงก็ไม่ได้ให้ลงไปข้างล่างนะคะ ให้อยู่ข้างบน บ่แม่นแอร์ก็บ่มีบ่นะคนขับก็ได้รถเราบ่มีแอร์หรอวะนะจวดเสียทุนเหยียบเหยียบเหยียบ <laughs> โอ้แรงแรงแก้ว <laughs> คอยได้ปิดหูไว้เลยว่ามันเสียงดังแห้งรถคันนี้ไปขาบวยลืมซื้ออีกแล้ว เจ๊แป้งสั่งลุยมาสั่นเสียแทน <laughs> กลัวสิจำคนขับเด็ดแต่ละคนสมองเลอะเลือนแล้ว 6หนุ่มรูปหล่อ สไตล์การแต่งรถก็สิหลากหลายสไตล์ ฝั่งทางนี้ก็สิแล่นดิน ทอยดิน ฝั่งทางพุ้นก็เล่นขี้ตมพี่น้อง ม่วนกรุบ ครบรอบพอดี หกคันกำลังดี บ่ได้รอ แบ็คโฮบ่ได้จอดรอ คันที่ 6กำลังสิออก คันที่ 1มาเลย ครบรอบ ไป จวด เขาคุยอะไรกัน แดดฮ้อนคักพี่น้องเอ้ย โอเคค่ะ คลิปนี้กะพามาเบิ่งบรรยากาศหน้างานฟ้าบันดาล ล่าสุด วันนี้วิ่ง 6หนุ่มรูปหล่อ 6สไตล์ ไว้พ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ